สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้ครูอันอยู่กับ โบรก Quotex พาทุกท่านมาฝากถอนเงินผ่านคริปโตเคอเรนซีกัน ไปที่ปุ่มฝากเงินนะ กดเข้าไปแล้วก็เลือกคริปโตเคอเรนซีนะ ก็จะปรากฏเหรียญต่างๆที่เรามีอยู่นะ ส่วนตัวครูอันจะแนะนำเป็น ยู เอส ดี ที Polygon นะคะ เลือกเพราะว่าค่าธรรมเนียมค่อนข้างถูกนะ ตรงนี้ครูหวานเลือกเป็นเงินบาทนะคะ สมมติว่าเราจะฝากสัก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยก็กรอกไปนะคะ เลือกที่ฝากเงินนะ ตรงนี้ก็จะปรากฏเป็น address ที่เราจะฝากเข้านะคะ วันนี้ครูหวานใช้เป็น BinanceTH หรือว่า Binance ของไทยนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องฝากเป็นเงินบาทเข้าสู่ Binance ก่อนนะทำธุรกรรมผ่าน Mobile Banking ไทยปกติเลยนะคะ อ่า ตอนนี้เราก็มีเงินบาทอยู่ใน Binance แล้วเนาะ เราจะต้องทำการแลกเป็น ยู เอส ดี ที ก่อนนะคะ อ่า ตอนนี้เราฝากไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ แลกเป็น ยู เอส ดี ได้ประมาณ สี่สิบห้า เหรียญเนาะ ตรงนี้เราก็แลกเงินก่อนนะคะ อ่า โอเค เราก็กดยืนยันได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้แลกเงินเป็น ยู เอส ดี ที เรียบร้อยแล้ว เราจะทำการโอนเหรียญแล้วนะคะ เราก็จะเลือกที่ ยู เอส ดี ที เลือกเครือข่ายคริปโตนะ address เนี่ยเราสามารถกดสแกนได้เลยนะคะ แบบนี้ก็จะได้ address มาแล้วนะ จากนั้นเราเลือกที่ network นะคะ เป็นตัว Polygon นะ สังเกตว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยถูกมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะใส่จำนวนเงินที่เราต้องการฝากนะ ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ยู เอส ดี นะคะ โอเค เราก็กดยืนยันไปเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นการยืนยันผ่านเบอร์มือถือรวมถึงอีเมลนะคะ กดยืนยันเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็รอเงินเข้าเนาะ โอเคนะคะ ใช้เวลาไม่กี่นาทีเงินก็เข้าแล้วนะคะ ตอนนี้ได้ทำการฝากเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปใน โบรก Quotex เรียบร้อยนะ แล้วก็ครูหวานก็ทำการเทรดนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็เทรดไปทั้งหมด สิบ ไม้นะ ได้กำไรมาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาท เดี๋ยวจะลองถอนเงินให้ดูเลยละกันนะคะ ไปที่ปุ่มถอนเงินได้เลยนะคะ เลือกที่ ยู เอส ดี ที ตรงนี้จะเป็น address นะคะ ที่อยู่กระเป๋าเงินของเรานั่นเองเนาะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็น network เลือกเป็น ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะคะ แบบนี้นะ จากนั้นเรานำที่อยู่กระเป๋าของเรานะคะ กดไปที่ฝากเงินเข้า ยู เอส ดี ที นะ จะเลือกเป็น ที อาร์ ซี ยี่สิบ เหมือนกันนะคะ Network ก็ต้องเหมือนกันเนาะ กดคัดลอกไปได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็นำมาวาง แล้วก็กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการถอนนะ ครูหวานจะถอน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ส่งรหัสมาในอีเมลนะ เราก็จะนำรหัสตรงนี้มายืนยันอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ขั้นตอนการถอนเงินก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาการถอนประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ขึ้นอยู่กับ network ที่คุณเลือกนะ สำหรับใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชี Binance ไทยนะ สามารถเปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย สำหรับวันนี้ครูหวานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ